ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 25 ตุลาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยที่แอดเสนอไปนะคะ ก็จะมีสำนักของเจ๊นาง ของพ่อพรหม ของพ่อเอนะคะ มีบ่หลายสำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าของเจ๊นางก็ได้นำเสนอไปแล้วส่วนบนนะคะ ตัวเลขชุดบน ส่วนล่าง แอดได้นัดหมายกับท่านผู้ชมว่า หลังจากวันที่ 23 เนาะค่ะเนาะ 20 แอดนัดว่าหลังจากวันที่ 23 เออ แม่นอยู่ ตัวเลขแนวทางที่แอดให้ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ บนวิ่งรูดที่ 3 ชุดจับคู่มี 37 39 32 33 เน้นไปที่ 39 เอ้ย 32 กับ 37 เด้อค่ะเด้อ อีกตัวหนึ่ง 32 กับ 37 ชุดจับคู่มี 623 823 แล้วก็ 637 637 ด้วยนะคะ ส่วนล่างนะคะ ส่วนล่าง ล่างแอดให้เม็ดเดียวแคนๆ ไปเลย 58 เม็ดเดียวนะคะ 58 เม็ดเดียว ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาจัดไปเลย แต่ว่ามื้อนี้นะคะ แอดจะมาเอาชุดเต็มให้ท่านผู้ชมไปนำพร้อม หลายท่านหลายคนอยากเบิ่งชุดเต็มว่า ชุดเต็มตัวใดเจ๊นางนะคะ ชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างนะคะ ชุดเต็มทั้งบนทั้งล่าง ชุดเต็มบนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็มบนมี 39 37 31 32 ทุกตัวกลับด้วยนะคะ 34 35 38 อันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็ม ถามว่าแอดเน้นตัวใด แอดก็เน้นตัวเก่านั่นล่ะ 37 37 ก็ 32 นะคะ 37 ก็ 32 37 กับ 32 นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนตัวเลขแนวทางล่างชุดเต็มนะคะ ล่างชุดเต็ม ล่าง ล่างชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมค่ะ ล่างชุดเต็มมี 58 58 นี่สิเป็นตัวเน้นนะคะ 52 53 มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ สายด่วนน่าจะประมาณ 31 สายด่วนน่าจะเป็นประมาณวันที่ 31 นะคะท่านผู้ชมค่ะ สายด่วนน่าจะประมาณวันที่ 31 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของเจ๊นางนะคะ มีชุดเต็มกับชุดตัดนะคะ อันนี้ชุดเต็ม อันนี้ชุดตัดนะคะ ชุดเต็มบนมี 39 37 31 32 34 35 38 33 ส่วนล่างนะคะ ล่างมี 58 52 53 อันนี้คือล่าง อันนี้คือชุดเต็มนะคะ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ส่วนชุดตัดนะคะ ชุดตัด ว่ามันตัดให้คักอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่ 3 มี 37 39 32 33 เน้นไปที่ 37 กับ 32 ส่วนชุด 3 ตัว 623 823 637 ส่วนล่างนะคะ ล่าง ล่างเม็ดเดียว ค่ะ มันเป็นไปตามสูตรนี่เป๊ะเลยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นไปตามสูตรคือเป๊ะเลย งวดที่แล้วบนมี 6 ล่างมี 1 อีกสูตรหนึ่งมี 9 แอดก็เลยได้กลับจับ 91 นะคะ เที่ยวนี้ล่างมี 5 เม็ดเดียว ชุดที่แอดเน้นแฮงคือ 58 58 แต่มันก็ท่านผู้ชมก็อย่าเชื่อแอดคัก 58 52 53 ก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าบนถ้าสมมุติว่าตามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเลขมาแบบนี้ ถ้าเลขมาแบบนี้ บ่พ้น 32 23 จะตามนี้ ถ้าเลขมาแนวนี้ จะเป็น 2332 ทันที ชุดสามตัวก็จะเป็น 623 823 ประมาณนี้นะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นางชุดเต็มและชุดตัดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ของสำนักที่ยังไม่ลงนะคะ น่าจะเป็นสำนักของแม่มารวยนะคะ ยังบ่ทันได้ลง เอา ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ